คู่รองของรายการ ONE ลุมพินี ร้อย สินสมุทร กลิ่นมี จอมบู๊มาสเตอร์ วัย ยี่สิบเก้า ปี จากชลบุรี เปิดศึกรีแมตช์กับนิกี โฮลสเกน เจ้าตำนานคิกบ็อกซิ่งรุ่นใหญ่ วัย สี่สิบเอ็ด ปี จากเนเธอร์แลนด์ ในกติกาคิกบ็อกซิ่งพิกัดเฉพาะ แคตช์เวท หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ปอนด์ ทั้งสองคนเคยเจอกันมาแล้วหนึ่งครั้งในศึก วัน เอ็กซ์ เมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในกติกามวยไทย รุ่นไลท์เวท หนึ่งร้อยห้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปอนด์ ซึ่งวันนั้นเป็นทางสินสมุทรที่ลงแข่งขันในฐานะมวยแทน ทำเซอร์ไพรส์กดหมัดขวาส่งนิกีร่วงลงไปนอนในยกสอง พร้อมได้ชื่อว่าเป็นนักกีฬาชาวไทยคนแรกที่ได้รับเงินรางวัลโบนัส ห้าหมื่น ดอลลาร์ ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาท จากทางรายการไปครอง ขณะที่นิกีถูกยกให้เป็นนักชกคิกบ็อกซิ่งระดับตำนานของแดนกังหันลม จากผลงานคว้าแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งมาครองหลายสมัย ส่วนผลงานใน ONE เจ้าตัวเคยได้โอกาสขึ้นชิงแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นไลท์เวทมาแล้วถึงสองครั้ง แต่ก็เป็นฝ่ายต้องอกหักช้ำใจด้วยน้ำมือของรีเกียนทั้งหมดเช่นเดียวกัน ผลงานล่าสุดนิกีคืนฟอร์มเทพอัด ที เค โอ ยกแรก โยชิฮิโร่ อากิยามะได้สำเร็จ ในการแข่งขันซูเปอร์ไฟท์กติกาพิเศษศึก ONE หนึ่งร้อยหกสิบห้า เมื่อเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านไป สาม ปี โชคชะตาพาให้ทั้งคู่โคจรมาวัดฝีมือกันอีกครั้ง โดยคราวนี้สินสมุทรพร้อมแสดงให้ทุกคนได้เห็นว่าการกดน็อกนิกีในภาคแรกไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่อย่างใด